มาสวัสดีผู้ติดตามรับชมครับตอนนี้อุ๋ยก็เที่ยวเราอยู่ที่ร้านตี๋เกาเหลา อ๋อ ฟัง หอมมากเดินเข้าร้านมายังหอมได้กลิ่นหอมเลย ของคุณแม่เป็นเส้นหมี่ หมูตุ๋นนะ แล้วผมก็สั่งเป็น เกาเหลาเนื้อพิเศษนะรวมเลย80 บาทเนี่ย ข้าวสวยหนึ่งจาน พริกเผ็ดมากนะเนี่ยเขาเขียนไว้นะ ระวังนะน้ำพริกเผาเผ็ดมาก เติมทีละนิด หอมมากเลยอะ หอมเครื่องเทศเขา เครื่องตุ๋นนั่นน่ะ ให้แม่ปรุงนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะชิมแบบ นี้เลย เป็นเกาเหลาของเราว้าว หมูตุ๋นนะ
ร้อน
<laughs> อากาศดีกินร้อนๆจะอร่อยมาก
พี่เป๊กข้าวเปล่าสองค่ะ
เป็นไงบ้าง ได้เลยนะ มีคนแนะนำมาร้านเนี้ย แม่ค้าขายนมแนะนำมา บอกให้มาลองกินร้าน
อืม
ว้าว หอมน่ากินจังเลยอยากกินแล้ว
เพราะว่า เพราะว่าอากาศหนาว
อากาศมันดีมาก
อากาศหนาวกินแล้วร้อน
<laughs> น้ำลายไหล ขอกินบ้างน้ำลายไหล น้ำปรุงก่อน เป็นน้ำจิ้มอยู่เนาะแต่ว่าไม่ได้ปรุงมันแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวนะ
อย่าไปใส่เยอะ
น้ำจิ้ม น้ำซุปเขาใส่ เป็นเกาเหลาอ่ะต้องปรุงแบบนี้แล้วกันนะ
เดี๋ยวขี้แตก
แต่ ใส่น้ำซุปหน่อย
มันล้นแล้วอะ
80 บาท หอมมาก ซุปหอมมาก
คิดก่อน
โอ้กลมกล่อมนะอร่อยเลยอ่ะ อร่อยจริง อร่อยจริงอร่อยจริง ยายขอกินม้ามก่อนนะผ้าขี้ริ้ว
ถ้ากิน
ริ้วนะ อร่อยมากเนี่ย ดูไส้เลย ไส้ม้าม
เปื่อยไหม
โอ้เปื่อยมาก80 บาท
พิเศษเหรอ
ไม่พิเศษเลย เพราะว่า ข้าวมาก
เป็นจะกลับ แซ่บปะ
ครับแบบ ติดมือ เป็นเนื้อตุ๋นเนาะ น้ำจิ้ม เลอะเทอะหน่อย
อร่อยไหม
ร้านเด็ด นะ สดจริงๆ
ผ้าคีริ้ว
โอ้ เนื้อ
ผ้าคีริ้วซักแล้วเหรอ
อร่อยมาก เด็ดเลยร้านเด็ดชลบุรีนะครับ ตี๋เกาเหลา